สวีดัสสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะและในวันนี้ผมเรามาอยู่กับนักเตะจากแพ็คของเชลซีนะครับผมนักเตะคนนั้นนะครับ ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเออแฟนเชลซีก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเขาคนนั้นก็คือเอ็นโกโลกองเต้นั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับทั้งที่เป็นแฟนเชลซีหรือว่าที่ไม่ได้เป็นแฟนเชลซีก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า N. Kante เนี่ยในซีซั่นนี้เนี่ย ได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเนาะเออถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่แฟนเชลซีไม่ได้แบบติดตามอะไรขนาดนั้นแค่รู้แค่ว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็หายไป ไปพักฟื้นไปฟื้นฟูร่างกายนะครับโอ้โหแบบนานมากนะเออแทบจะจบซีซั่นอยู่แล้วนะครับเออได้กลับมาอีกทีก็ในช่วงที่แบบ ท้ายๆของซีซั่นนี้นะครับกลับมาก็ ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะเพราะว่าก็ได้รับอาการบาดเจ็บมาเนาะก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดสักหน่อยในการ เอ่อปรับตัวนะครับให้แบบร่างกายกลับมาปกติอะไรประมาณนั้นหรือว่า รอให้แบบผลงานของทีมดีกว่านี้ด้วยนะเออเพราะว่าผลงานของทีมในซีซั่นนี้นะครับค่อนข้างแย่เลยนะไม่ใช่ค่อนข้างหรอกมั้งแย่เลยก็ว่าได้นะครับเอออยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะคือแบบ ตอนนั้นเนี่ยคือแบบลุ้นหนีตกชั้นด้วยซ้ำนะครับเออทั้งได้แบบ เออเปลี่ยนโค้ชแล้วเปลี่ยนโค้ชอีกเนาะแล้วก็ที่สำคัญเปลี่ยนเจ้าของทีมใหม่ด้วยนะครับเออมันอยู่ในช่วงที่แบบ กำลังเออเปลี่ยนแปลงนะเนาะเออเปลี่ยนแปลงของสโมสรนะครับเออมันก็เลยทำให้แบบ จับหูจับทางยังไม่ค่อยได้นะเออสำหรับทีมเชลซีนะครับผมนะก็ถือว่าซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่แย่ของเชลซีเลยนะครับคือแบบแพ้แล้วแพ้อีกอ่ะเออคือแบบแทบจะชนะไม่เป็นแล้วนะเออเท่าที่แบบดูมานะครับผมคือแบบ มันก็น่าเสียดายจริงๆกันนะเออมันก็เป็นช่วงเออเปลี่ยนผ่านนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเออใครที่เป็นแฟนเชลซีก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะก็นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอ็นโกโลกองเต้ในเวอร์ชันนี้กันบ้างก็แล้วกันว่ามันจะเป็นไงกันบ้างนะเออหลังจากที่แบบหายไปนานนะครับแล้วก็กลับมาอีกทีในแพ็คนี้เนาะว่ามันจะเก่งเหมือนเดิมหรือว่ามันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ สำหรับเอ็นโกโลกองเต้ในเวอร์ชันนี้นะครับมาในอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนาะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับเท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าขวานะส่วน play style ของตัวนี้นะครับก็น่าจะเหมือนกับทุกเวอร์ชันนะเออเป็น box to box จริงๆด้วยนะครับเออเป็น box to box เป็นกองกลางที่แบบคอยเติมเกมรุกเล่นเกมรับนะครับ ส่วนค่าพลังอันนี้คือยังไม่ได้อัพนะยังไม่ได้อัพนะครับนะก็ที่เด่นๆก็จะมีในเรื่องของเกมรับเนี่ยแหละเออเกมรับการเข้าปะทะความดุดันนะครับแล้วก็การ เออเล่นเกมรับอะไรพวกนี้คือแบบโดดเด่นนะครับนะนี่แค่เวลหนึ่งนะครับผมเออ แล้วก็จะมีในเรื่องของ balance การทรงตัวแล้วก็ในเรื่องของความอึดนะครับอันนี้คือจุดเด่นนะเออคือแบบที่มันเด่นๆออกมาเลยนะครับส่วนที่ไม่ถนัดนะก็ใช้ได้ในระดับที่กลางๆนะครับไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เนาะส่วน skill มาที่มีมาให้นะครับก็ประมาณนี้มี double touch มาให้มีครับไป high turn มาให้ด้วยนะเออ one touch pass ก็มีนะครับ weighted pass ก็มีเออ skill ประกบตัว skill ดักบอลสไลด์บอลนะครับ เออมี skill เอ่อเคลียร์ เคลียร์เคลียร์อะไรไม่รู้จำจำไม่ได้นะครับแล้วก็มี skill เอ่อ Fighting Spirit skill นักสู้มาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะในเรื่องของ skill skill เกมรับก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะครับ มาเรามาดูวิธีการอัพค่าพลังกันบ้างการอัพค่าพลังครับมีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือกด auto ไปเลยถ้าหากกด auto นะครับก็จะได้เอ่อ overall เนี่ยตันที่เก้าสิบแปดเนาะใครที่แบบต้องการแบบค่าพลังสูงสุดเนี่ยก็แนะนำให้กด auto ไปเลยนะครับส่วนค่าพลังที่ได้ก็จะประมาณนี้ นะเกมรุกเนี่ยอยู่ที่หกสิบหกนะครับการควบคุมบอลเจ็ดสิบแปดเนาะเออเลี้ยงบอลเจ็ดสิบหกนะครับการครองบอลไว้กับตัวเนี่ยอยู่ที่แปดสิบสองเนาะส่งบอลสั้นแปดสิบสองนะครับการเปิดบอลการโยนบอลอยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะ การโหม่งครับอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกมรับเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับผมเออการเข้าปะทะเก้าสิบหกเนาะเออความดุดันเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็การเล่นเกมรับอ่ะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับก็ถือว่าแบบสูงมากๆเลยนะส่วนในเรื่องของความเร็วครับก็อยู่ที่เออแปดสิบสามเนาะเออ speed ต้นแปดสิบเอ็ดนะครับ kick power เจ็ดสิบห้า เอ่อการกระโดดเจ็ดสิบสี่นะครับความแข็งแกร่งหกสิบเก้านะ balance การทรงตัวอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับแล้วก็ในเรื่องของความอึดเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้าเลยนะครับก็ถือว่าอึดมากๆเลยนะอันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับถ้าหากใครต้องการเนาะ นี่ก็เน้นแบบ overall สูงสุดนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งครับผม อันนี้คือวิธีที่ผมคิดเองนะ คือแบบเอาแบบเกมรับแบบแน่นๆเลยนะครับนะแนะนำให้ลดเอ่อการส่งบอลให้เหลือหกนะครับแล้วก็ลดกระโดดนะให้เหลือศูนย์นะแล้วก็เอามาอัพให้ เอ่อเกมรับเนี่ยให้เป็นสิบสี่นะครับนะแต่ว่า overall ก็อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับผมนะเออมันไม่ได้อยู่ที่เก้าสิบหกนะ ส่วนที่จะเพิ่มนะครับเออก็จะมีในเรื่องของเกมรับแน่นอนนะแล้วก็ส่วนที่จะลดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเอ่อการส่งบอลนะครับที่ลดลงไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกระโดด เออลูกโมงนะเออแล้วก็ในเรื่องของ การกระโดดนะครับที่ลดลงไปนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของเกมรับก็เพิ่มขึ้นนะก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับเออการยืนตำแหน่งเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้าเลยนะเออเข้าปะทะเก้าสิบแปดนะครับความดุดันเก้าสิบเก้านะแล้วก็เล่นเกมรับเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเก้าเลยนะครับเอออันนี้คือแบบคิดมาเองเลยนะครับนะผมก็จะเอาตามนี้แหละเออใครจะเอาตามนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า overall เนี่ยมันจะไม่ตันที่เก้าสิบแปดนะ ก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ หัวออกจะไม่ตามที่เก้าสิบแปดก็อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะสำหรับค่าพลังสูงสุดของเอ็นโกโลกองเต้นะครับถ้าหากใครอัพตามผมนะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับแต่ถ้าหาก กด auto เข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับแล้วแต่จะเลือกก็แล้วกันนะ เราก็ได้เห็นค่าพลังและก็วิธีการอัพค่าพลังของ N. Golo Kante ในเวอร์ชันนี้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันบ้างว่าเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อยสักแค่ไหนมันจะทำให้เวอร์ชันนี้น่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ มา เรามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนเลยนะแต่ก็ต้องบอกไปก่อนนะว่าไอ้ที่ผมเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นสูตรของผมนะเออไม่ใช่แบบที่กด auto นะครับเป็นสูตรของผมเองที่ผมผมอัพเนาะเออถ้าใครอัพตามผมนะครับความแตกต่างก็จะได้ประมาณนี้แล้วเออในเรื่องของเกมรุกการเล่นบอลครองบอลนะครับส่งบอลสั้นบอลยาวจบสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้งเนาะเออในเรื่องของเกมรับนะครับเออความดุดันการเข้าปะทะ kick power ความเร็ว speed ต้น balance การทรงตัวแล้วก็ในเรื่องของความอึดอันนี้คือสิ่งที่เวอร์ชันใหม่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของการกระโดดความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของลูกโหม่งเนี่ย เวอร์ชัน standard เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะเออก็ต้องย้ำกันอีกทีว่าผมเออเปรียบเทียบกับสไตล์ที่ผมอัพเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้กันบ้างเพื่อใครมีอยู่เนาะเออเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะได้เปรียบในเรื่องของการควบคุมบอลนะครับในเรื่องของเกมรับนะเออการเข้าปะทะความดุดันนะครับแล้วก็ในเรื่องของความอึดอันนี้คือสิ่งที่เวอร์ชันใหม่ทำได้ดีกว่าแต่ว่านอกนั้นเนี่ยเออไม่ว่าจะเป็นเอ่อลูกโหม่งลูกตั้งเตะลูกโค้งนะครับเออการกระโดดความแข็งแกร่งนะเออในเรื่องของ kick power ความเร็วการเลี้ยงบอลครองบอลอะไรพวกนี้เนี่ย เวอร์ชันทางขวาเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับก็ถ้าใครมีเวอร์ชันทางขวาอยู่ก็จะไม่ต้องสุ่มหาก็ได้นะแล้วแต่นะครับเพราะว่าเวอร์ชันทางขวาก็ได้เปรียบในเรื่องของการเออเล่นเกมรุกเนาะเออเกมรับเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าหากเออ จะเอาเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดก็จะได้เปรียบในเรื่องของเกมรับแบบจ๋าๆเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรุกเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบเออเวอร์ชันทางขวานะก็ เลือกเอาเองก็แล้วกันนะครับเออถ้าใครมีเวอร์ชันเมื่อกี้อยู่ก็จะสุ่มหาก็ได้ไม่สุ่มหาก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะส่วนใครที่เป็นแฟนเชลซีแล้วแบบ ยังไม่มีเอ็นโกโลกองเต้เวอร์ชันแบบพิเศษแบบนี้ก็แนะนำให้สุ่มหาแบบอย่างมากเลยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่แบบดีมากๆเลยนะครับนะก็ประมาณนี้นะอืม เรามาดูในเรื่องของความสามารถกันบ้างความสามารถของเอ็นโกโลกองเต้นี่คือแบบไม่ต้องพูดอะไรมากครับเกมรับดีมากๆเออเกมรับดีมากๆนะครับ คือแบบการเข้าปะทะอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันเข้าปะทะไอ้ดีนะเออวิ่งเบียดอะไรแบบเนี้ยคือแบบทำได้หมดเลยนะครับเออเข้าสกัดบอลนะแล้วก็ดักบอลเนี่ยการดักบอลคือทำได้ดีมากๆนะครับ ดักบอลได้แบบถูกจังหวะนะเออถูกจังหวะแล้วก็ ทำแบบได้ดีอ่ะจะพูดยังไงดีนอกจากคำว่าทำได้ดีมากอ่ะเออในเรื่องของเกมรับต่างๆนะครับเออการบล็อกบอลอะไรแบบเนี้ยการเข้าสกัดการสไลด์สกัดอะไรแบบเนี้ยคือมันทำได้ดีทำได้ดีมากเลยนะคือแบบเกมรับแบบแน่นๆเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบนั่นก็คือการยืนตำแหน่ง ด้วย play style ของเขาเนี่ยมันเป็น box to box อ่ะเออผมก็เลยคิดว่า ตอนแรกนะเออมันจะแบบวิ่งไปมั่วเออแต่ว่ามันไม่ใช่เนี่ยคือแบบมันจะยืนตำแหน่งได้ดีมาก เออเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยในเวอร์ชันนี้นะมันจะไม่ค่อยเติมเกมรุกเลยนะครับคือแบบ มันจะยืนแบบแถวแถวกลางสนามอ่ะคือมันไม่ขึ้นสูงกว่านั้นแล้วนะครับ เว้นแต่คุณอ่ะเออจะบังคับให้มันแบบขึ้นไปทำเกมรุกนะครับเออ คือเว้นอย่างนั้นเลยแต่ถ้าหากเราไม่ได้แบบให้เขาไปเติมเกมรุกอะไรแบบนี้เขาจะยืนอยู่แค่กลางสนามครับคือแบบคอยเล่นเกมรับแบบ สุดๆอ่ะเออแล้วก็คอยเชื่อมบอลกับเพื่อนอ่ะเออคือมันประมาณนั้นเลยนะครับนะในเรื่องของการยืนตำแหน่งเนาะส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะเออไปกับบอลได้ดีนะครับมีความคล่องแคล่วนะประมาณหนึ่งนะแล้วก็การใช้ skill อะไรแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แบบเออใช้ได้ดีเลย double touch อะไรนะคือแบบใช้แตะหลบได้ดีเลยนะครับเออก็ประมาณนี้ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลส่วนในเรื่องของการส่งบอลครับก็ปกติเหมือนกันปกติทั่วไปเออคือส่งบอลสั้นบอลยาวต่อบอลคือทำเกมชิงหนึ่งสองแล้วไปแทงทะลุช่องให้เพื่อนก็ทำได้ปกตินะครับการเปิดบอลการโยนบอลก็ปกติเหมือนกันนะครับเออส่วนในเรื่องของการยิงแล้วก็การจบสกอร์ก็ถือว่าปกติเหมือนกันเออไม่ได้เด่นอยู่แล้วนะในเรื่องของการยิงนะเออก็ยิงเออโอเคครับทิศทางดีน้ำหนักดีแต่ว่าความคมอะไรแบบนี้มันไม่มีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปของเอ็นโกโลกองเต้อยู่แล้วส่วนในเรื่องของความเร็วครับก็ถือว่าเร็วในระดับที่ปกติเหมือนกันเออไม่ได้เร็วจิ๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะครับนะก็มีประมาณนี้สำหรับการรีวิวเอ็นโกโลกองเต้ในเวอร์ชันนี้นะครับถ้าหาก ดูแล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือว่าพูดติดๆขัดๆเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะก็โอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you again นะครับ goodbye.